สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไม เอ๊ะทำไมบางคนเริ่มเลี้ยงปลาแล้วรุ่ง แต่บางคนนี่สิล่มไม่เป็นท่าตั้งแต่สัปดาห์แรกเลย วันนี้แหละครับ เราจะมาคุยกันถึงเคล็ดลับข้อหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปเลย ซึ่งจะบอกว่ามันคือตัวชี้เป็นชี้ตายของปลาในตู้เลยก็ว่าได้ครับ โอเคครับ เริ่มกันด้วยคำเตือนที่อาจจะฟังดูแรงนิดนึงนะ แต่เชื่อเถอะครับว่ามันคือความจริงที่มือใหม่หลายคนพลาดพลั้งกันมานักต่อนักแล้วไอการรีบๆเอาปลามาใส่ตู้ใหม่เนี่ย โห มันอันตรายกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยนะครับ คือเรื่องแบบนี้มันเป็นเหมือนเรื่องเศร้าสุดคลาสสิกของวงการเลี้ยงปลาเลยก็ว่าได้ครับ เป็นเรื่องที่หลายคนเจอมากับตัว แต่ก็ยังงงๆว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ เช้ามานี่ตื่นเต้นมาก ไปซื้อตู้ปลามาใหม่เอี่ยมเลย ตอนบ่ายก็แบบโอ้โหจัดเต็ม ใส่น้ำแต่งตู้จะสวยงามเลย ตอนเย็นนี่อดใจไม่ไหวแล้วต้องรีบไปสอยปลาสวยๆมาใส่ทันที แต่แล้วแค่ สาม วันผ่านไปครับ ปลาตายเกลี้ยงตู้เลย โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบใจสลายจริง ๆ นะครับ แล้วมันก็บั่นทอนกำลังใจของคนอยากจะเลี้ยงปลามากๆเลย ส่วนใหญ่เลยนะ ก็จะคิดว่าสงสัยเราฝีมือไม่ดีมั้ง หรือไม่ก็ดวงซวยแน่ๆเลย แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องนั้นเลยครับ สาเหตุที่แท้จริงมันง่ายกว่านั้นเยอะเลย มันเกิดจากการที่เราข้ามขั้นตอนที่สำคัญที่สุดไปแค่ขั้นตอนเดียวเท่านั้นเองครับ นั่นก็คือการได้ไม่รันน้ำหรือที่เรียกกันว่า cycling ตู้นั่นเอง แล้วไอ้น้ำที่มันดูใสๆสะอาดๆเนี่ยนะ ใครจะไปรู้ว่าข้างใต้นั้น มันมีฆาตกรเงียบซ่อนตัวอยู่ แล้วมันคืออะไรกันล่ะทำไมมันถึงได้ร้ายกาจขนาดฆ่าปลาได้ทั้งตู้ นี่เลยครับ คือจุดที่มือใหม่ส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันอย่างแรงเลย ก็คือเชื่อว่า น้ำใส ๆ ก็ต้องเป็นน้ำที่สะอาดและปลอดภัยสำหรับปลาสิใช่ไหมครับคำตอบก็คือ ไม่ใช่เลยแม้แต่นิดเดียวครับ และนี่ครับโฉมหน้าของฆาตกรที่ว่า มันคือแอมโมเนียครับ พูดง่ายๆเลยมันก็คือยาพิษดีๆนี่เองครับ เป็นยาพิษที่ร้ายแรงมากแล้วก็มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ซึ่งมันก็มาจากไหนไม่ได้เลย นอกจากของเสียของตัวปลาเองนี่แหละครับ ทั้งอึทั้งฉี่ ทั้งเศษอาหารที่กินเหลือ ทั้งหมดนั่นแหละครับ ทีนี้ในตู้ปลาที่เพิ่งจะตั้งใหม่เอี่ยมอองเนี่ย มันจะยังไม่มีทหารฝ่ายดี หรือที่เรียกว่าแบคทีเรียดีมาช่วยกำจัดเจ้าแอมโมเนียพวกนี้เลยครับ มันเลยกลายเป็นว่าปลากำลังว่ายวนอยู่ในบ่อของเสียของตัวเองที่มันค่อยๆ ค่อยๆ เข้มข้นขึ้นจนกลายเป็นพิษอืมมันไม่ต่างอะไรกับการที่เราถูกขังอยู่ในห้อง แล้วก็มีคนปล่อยแก๊สพิษเข้ามาทีละนิดๆเลยครับ และทีนี้เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีล่ะ ง่ายมากเลยครับ วิธีแก้ก็คือ เราต้องจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยซะก่อน ก่อนที่เจ้าของบ้านตัวจริง หรือก็คือปลาน้อยของเราจะย้ายเข้ามาอยู่นั่นเองครับ นึกภาพตามง่ายๆเลยนะครับ ตู้ใหม่เอี่ยมๆเนี่ยก็เหมือนบ้านที่ยังไม่ได้จ้างแม่บ้าน พอเจ้าของบ้านย้ายเข้าไปอยู่ปุ๊บ ขยะของเสียต่างๆ ก็เริ่มกองสูงจนล้นบ้านเลย แต่ในทางกลับกัน ตู้ที่ผ่านการรันน้ำมาแล้ว ก็เหมือนบ้านที่มีคุณแม่บ้านแบคทีเรีย คอยทำความสะอาดของเสียให้ตลอดเวลายังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นหัวใจของมันก็คือ ไอกระบวนการรันน้ำหรือ cycling ที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันก็คือการสร้างอาณาจักรของเหล่าแม่บ้านแบคทีเรียนี่แหละครับ ให้พวกเขามาตั้งรกราก สร้างบ้านสร้างครอบครัว แล้วก็เติบโตอย่างแข็งแรงอยู่ในระบบกรองของเรานั่นเอง แล้วถามว่าแม่บ้านพวกนี้ทำงานยังไง ง่าย ๆ เลยครับ พวกเขาจะช่วยกินแอมโมเนียที่เป็นพิษเข้าไป แล้วก็ย่อยสลาย เปลี่ยนมันให้กลายเป็นสารอีกตัวที่เรียกว่าไนเตรต ซึ่ง เอ่อมีพิษน้อยกว่ากันเยอะมากๆ กระบวนการทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับ ที่เขาเรียกกันว่าวัฏจักรไนโตรเจน เอาล่ะ พอเข้าใจหลักการคร่าวๆกันแล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูวิธีทำกันแบบจริง ๆ จังๆ เลยดีกว่าครับ เป็นวิธีที่ทำตามได้ง่ายมากๆ แล้วก็ได้ผลจริงด้วย มีแค่ สี่ ขั้นตอนง่ายๆ เท่านั้นเองครับ รับรองว่าทำตามนี้แล้ว เริ่มต้นได้สวยแน่นอน โอเค มาเริ่มกันเลยนะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตั้งตู้ครับ ใส่น้ำลงไปเลย แต่อย่าลืมใส่ยาลดคลอรีนด้วยนะ แล้วก็เปิดระบบกรองทิ้งไว้เลยครับ สัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พอครบแล้วก็มาต่อกันที่ขั้นตอนที่ สอง เราจะทำการให้อาหารผีกันครับ ไม่ต้องกลัวนะ มันก็คือการโรยอาหารปลาลงไปนิดๆหน่อยๆเพื่อเป็นแหล่งสร้างแอมโมเนียให้แบคทีเรียของเรา หรือใครจะใช้แบคทีเรียแบบขวดที่เขามีขายก็ได้เหมือนกันครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดสำคัญแบบดอกจัน แปด ล้านตัวเลยนะ คือขั้นตอนที่ สาม ความอดทนครับ ต้องอดทนรอประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เพื่อให้อาณาจักรแบคทีเรียของเรามันเติบโตและแข็งแรง และสุดท้ายครับ ขั้นตอนที่ สี่ ก่อนจะไปซื้อปลา ให้ใช้ชุด test ทดสอบค่าน้ำก่อน ต้องแน่ใจจริงๆว่าค่าแอมโมเนียเป็นศูนย์แล้ว ถึงจะไปรับปลาตัวแรกเข้าบ้านได้ครับ เอาละครับ เรามาถึงบทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้กันแล้วนะฮะ นี่คือการปรับมุมมองของเราเลย จากการเป็นแค่คนเลี้ยงปลา ให้กลายเป็นผู้สร้างระบบนิเวศขนาดจิ๋วขึ้นมา ใช่เลยครับ สิ่งที่อยากจะย้ำให้เห็นภาพชัดๆ เลยก็คือ ตู้ปลาเนี่ยมันไม่ใช่แค่กล่องแก้วที่ใส่น้ำไว้เฉยๆนะ แต่มันคือระบบนิเวศขนาดเล็กๆ ระบบหนึ่งเลย ที่ทุกชีวิตในนั้นต้องพึ่งพาอาศัยกัน จำไว้เลยนะครับว่าความอดทนรอคอยในช่วงแรกนี่แหละ คือกุญแจดอกสำคัญเลยที่จะเปลี่ยนตู้ปลาของเราให้กลายเป็นโลกใต้น้ำที่สวยงามและมีชีวิตชีวาจริง ๆ และมันก็เป็นการรับประกันว่าปลาสวยๆที่เรารักเนี่ยจะได้อยู่กับเราไปอีกนานเท่านานเลยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้คิดกันนะครับว่า ในเมื่อตู้ปลาที่เรามีมันคือระบบนิเวศทั้งระบบ ก่อนที่จะนำสิ่งมีชีวิตใหม่เข้ามาอยู่ด้วยกัน ได้ถามตัวเองแล้วหรือยัง ว่าระบบนิเวศของเราพร้อมแล้วจริง ๆ หรือยัง